ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้ 2,789.79 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 114.74% เทียบกับเมื่อวาน 2,809 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 115.71% ระดับน้ำในเขื่อน 182.88 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เทียบกับเมื่อวาน 182.94 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง น้ำไหลเข้าอ่าง 4.45 ล้านลูกบาศก์เมตร เทียบกับเมื่อวาน 4.7 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำวันละ 26 ล้านลูกบาศก์เมตร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ